กรมทหารราบที่ 6 ร่วมกับสโมสรไลออนจัดรถพุ่มพวงตระเวนแจกพืชผักถึงบ้าน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา Kick Off ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้นักเรียนกว่า 1,697 คน พัฒนาฝีมือแรงงานอุบลออกหน่วยให้บริการช่วยผู้ประสบอุทกภัย ที่ปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมอบโคแม่พันธุ์ให้กับชาวบ้าน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดยซันซิลครีมหนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน 30 วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวยสระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ กรมทหารราบที่ 6 ร่วมกับสโมสรไลออนจัดรถพุ่มพวงตระเวนแจกพืชผักถึงบ้าน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย และได้รับผลกระทบนะคะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 พันเอกโทมวัฒน์สว่างวิทย์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 6 เป็นประธานปล่อยขบวนรถพุ่มพวง ช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบอุทกภัย โดยกรมทหารราบที่ 6 ร่วมกับสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานี จัดกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายของกองทัพบก และกองทัพภาคที่ 2 โดยนำรถยนต์กระบะติดตั้งหลังคา มาทำเป็นรถพุ่มพวง หรือรถขายกับข้าวมาบรรทุกพืชผักแบ่งบรรจุใส่ไว้เป็นถุงๆแล้วนำมาห้อยไว้ข้างรถลักษณะคล้ายรถขายกับข้าวตามชนบทหรือรถพุ่มพวง แล้วขับตระเวนไปตามชุมชนในเขตอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเคยประสบกับความเดือดร้อนจากอุทกภัย และในขณะนี้ต้องประสบปัญหาความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดรายจ่ายของครอบครัว และให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยซึ่งพืชผักสวนครัวนี้ได้รับมอบจากนางสาวธนชนกสุริยเดชสกุล นายกสโมสรไลออนชยางกูลอุบลราชธานี เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ โดยหน่วยได้ใช้กำลังพลขับรถยนต์กระบะ และรถจักรยานยนต์ตระเวนไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และปัญหาน้ำท่วมที่ต้องอยู่กับบ้านมารับพืชผักส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้และเด็ก
เรื่องการช่วยเหลือประชาชนเป็นนโยบายหลักของกองทัพบกอยู่แล้วนะครับ ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาทุกระดับชั้นของกองทัพเนี่ยจะเน้นย้ำเรื่องพวกนี้มาก ถ้าประชาชนได้รับความเดือดร้อนทหารต้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยทันที ครั้งนี้ต้องขอบคุณทางสโมสรไลออนด้วยนะครับที่ร่วมกันก็คือมาช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลของเราครับขอบคุณมากๆครับการช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้รับทราบถึงปัญหาหรือว่าภัยที่ใกล้เข้ามานะครับ ก็คือจะได้เตรียมตัวรับมือได้ถูกแต่เมื่อมีภัยเข้ามาแล้วก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือคลี่คลายจนสุดท้ายเมื่อภัยนั้นผ่านไปแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเยียวยา จะเป็น3ขั้นตอนครับ ตอนนี้ก็อุบลจะได้รับผลกระทบเรื่องของการน้ำที่หลากมาเป็นอุทกภัยในพื้นที่น้ำท่วมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสโมสรไลออนที่ได้ช่วยกันเอาของมาช่วยเหลือให้กับชาวบ้าน ในห่วงที่มีน้ำหลากมาเนี่ยชาวบ้านก็น่าจะลำบากเรื่องการใช้ชีวิตอยู่แล้วหนำซ้ำก็คือเรื่องของอาหารการกิน ดีที่เราได้มีอาหารไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนได้บ้างเนี่ยแหละครับก็เป็นสิ่งที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ เรื่องอุทกภัยบางครั้งมันก็เป็นปัญหาที่เราพยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับแต่บางครั้งเราไม่สามารถห้ามธรรมชาติได้ เราที่ทำได้คือเผชิญหน้าแล้วก็สู้กับมัน อย่างมีสติแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรที่ช่วยเหลือซึ่งกันได้ทุกส่วนของเราเนี่ยพยายามช่วยเหลือกันอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ทหารภาคเอกชนทางเจ้าที่รัฐทุกคนก็พยายามช่วยเหลืออยู่แล้วล่ะครับก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีครับขอบคุณมากๆครับ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี Kick Off สร้างเกราะป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวนกว่า 1,697 คน ดร.ไตรรัตน์ โคสะสุ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off สร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี โดยมีนายชาคริตพิมพ์หล่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี และนายมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี และประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีร่วมให้การต้อนรับ โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นไปอย่างต่อเนื่องทำให้สถานศึกษาต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และมาตรการป้องกัน โดยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนที่มีอายุ 12-18 ปี ซึ่งจะเป็นการสร้างเกราะป้องกันโรคให้กับนักเรียน ลดความรุนแรงและการเสียชีวิตจากการป่วย สร้างความมั่นใจเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนออนไซต์ในภาคเรียนที่ 2 การฉีดวัคซีนในครั้งนี้มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 แจ้งความประสงค์จำนวนทั้งสิ้น 1,697 คน โดยโรงเรียนได้จัดจุดบริการทั้งสิ้น 5 จุดประกอบด้วยจุดที่ 1 ลงทะเบียน จุดที่ 2 รับบัตรคิว จุดที่ 3 คัดกรอง จุดที่ 4 ฉีดวัคซีน และจุดที่ 5 สังเกตอาการ ซึ่งมีการแบ่งฉีดวัคซีนเป็น 3 ระยะ ได้แก่วันที่ 11 ตุลาคม 2564 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 วันที่ 18 ตุลาคม 2564 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และวันที่ 25 ตุลาคม 2564 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6
จากการได้มาตรวจเยี่ยมแล้วก็ สอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทางโรงเรียนได้เตรียม สถานที่โดยได้ประสานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นทางกระทรวงสาธารณสุข โดยทางโรงพยาบาลโดยรพสต.นะครับได้มาเตรียม สถานที่เพื่อให้ถูก หลัก ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ใช้สถานที่ที่ ปลอดโปร่งสามารถระบายอากาศได้ดีแล้วก็อีกทั้งก็เตรียมขั้นตอน ในการฉีดวัคซีนนะครับที่เตรียมมา5ขั้นตอนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ปกครองแล้วก็ ชุมชนได้ เห็นถึงความปลอดภัยของการแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นสำคัญครับ
พัฒนาฝีมือแรงงานอุบลราชธานีออกหน่วยให้บริการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบอุทกภัยกว่า 250 ราย ตามที่เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ส่วนราชการในสังกัดทุกหน่วยงานนำภารกิจเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยกระทรวงแรงงานภายใต้การนำของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบนโยบายให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเร่งให้สถาบันสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศเตรียมการนำภารกิจไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างเต็มที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีจึงได้ร่วมกับบริษัทกิจเจริญไทยอุบลจำกัดและเทศบาลนครอุบลราชธานีออกให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือทำมาหากินซ่อมรถจักรยานยนต์และสาธิตการทำก๋วยเตี๋ยวหมูตั้งจุดบริการณศูนย์พักพิงชั่วคราวชุมชนวังทองเทศบาลนครอุบลราชธานีโดยให้บริการพี่น้องประชาชนชุมชนท่าบ่อวังแดงวังสว่างสามารถตรวจซ่อมรถจักรยานยนต์จนใช้งานได้ตามปกติจำนวน 58 คันซ่อมพัดลมเตาไมโครเวฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวและใช้ไฟฟ้าอื่นๆพร้อมใช้งานรวม 35 เครื่อง สาธิตอาชีพก๋วยเตี๋ยวหมูแจกจ่ายชาวบ้าน 150 ชาม ด้านนางอารีสิ้นค้ำชาวชุมชนวังแดง 102 ถนนชลประทานท่าบ่อ ตำบลในเมือง ได้นำพัดลมและหม้อหุงข้าวมารับบริการซ่อม ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลกระทรวงแรงงานที่มอบให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีออกมาให้บริการในครั้งนี้ รู้สึกซาบซึ้งมากและทำให้รู้ว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งเรา ทางด้านที่ปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบโคแม่พันธุ์ค่ะจำนวน 34 ตัว มูลค่ากว่า 1,360,000 บาท ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงเพื่อสร้างเสริมรายได้ ให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ศาลากลางบ้านพัฒนาหมู่ 8 ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี นางจิตวัน หวังสุภกิจโกศล ที่ปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จังหวัดอุบลราชธานี มอบโคแม่พันธุ์จำนวน 34 ตัว มูลค่า 1,360,000 บาท ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล นำไปเลี้ยงเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ และเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นางจิตวันหวังสุภกิจโกศลที่ปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานีเผยว่า กองทุนนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลือเกษตรกร ให้อยู่ดีกินดีมีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน พร้อมแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในทุกมิติ และพร้อมสนับสนุนเงินทุนในการพัฒนาอาชีพ เพื่อให้เกษตรกรไทยก้าวสู่ประชาคมอาเซียน และประชาคมโลกต่อไปในอนาคต ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 28,050 บาท ขายออก 28,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,545 บาท 72 สตางค์ ขายออก 28,650 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 28 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 29 บาท 64 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 30 บาท 88 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 31 บาท 15 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง80% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:41 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:49 นาที
คู่หูเกษตรกรชาวนามาแล้ว ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎจำ4สูตรให้ขึ้นใจ 18 8 8 พร้อม 15 15 15 ทับทิม 16 20 0 และ 28 20 ใช้แล้วความสุขเต็มอิ่มเต็มท้องนาบำรุงต้นข้าวโตไวใบเขียวนาน ต้นทนทานรากแข็งแรง เร่งผลผลิตรวงใหญ่เบ็ดเต่งได้น้ำหนักจำ4สูตรให้ขึ้นใจอีกครั้ง ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎ 18 8 8 พร้อม 15 15 15 ทับทิม 16 20 0 และ 28 20 คู่หูเกษตรกรชาวนา สุขเต็มอิ่มเต็มท้องนา หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมใกล้บ้านคุณ
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงค่ะวันนี้มีข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกรที่จะปลูกข้าวแล้วก็ปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ 1888 ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะและ 1888 บวก CS ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็วเขียวทนเขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่ายสูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะรวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ